สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกม Double Fortune นะคะ วันนี้เราอยู่กันในช่อง Farai CH นะ วันนี้มีทุนกันมา สามพัน นะคะ ก็มา bet สี่สิบห้า บาท ใส่เทอร์โบไป ก็รับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ดูซิว่า ห้าสิบ รอบหมุนนี้จะมี free game ลงบ้างหรือเปล่า โอเค อย่างน้อยก็ยังได้มา สองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะ โอเค ได้ซองอ่างเปาอีกแล้ว โอ้โห scatter สามตัว ไม่ลงเลยเว้ย อุ้ย สองร้อยเก้าสิบสอง บาท โอเค bet เองเลย ปรับ bet เป็น เจ็ดสิบห้า บาทนะ ขอ bet เองแล้วกัน ขอ scatter สามตัวเถิด โอ้โห เกมนี้ก็ไม่ได้มาเล่นบ่อยนะ นานๆทีเข้ามา ยังไม่แจกอีกเหรอ อุ๊ย มาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ bet เจ็ดสิบห้า บาทนะทุกคน ให้มันเข้าทั้งสองฝั่งนะ มันถึงจะได้คูณแปดนะ เฮ้ย เกินไปแล้ว โอ้โห เข้าฝั่งเดียว บวกรอบเพิ่มหนึ่งนะ เอาสองฝั่งดิ บวกรอบเพิ่มอีกหนึ่ง บวกกันอีกหนึ่ง โอ้โห เข้าแต่ข้างล่าง อุ๊ย โอ้โห เสียดาย ดูดิ สลับกัน โอเค บวกกันมา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะ ไปต่อ เหมือนมัน อุ๊ย นั่นไง ฟรีเกมลงรอบสอง รอบนี้ขอให้ปัวขอให้ปังนะ อุตส่าห์ลงรอบสองนั่นไง แม่งก็ยังบวกแต่ข้างล่าง นั่นไง แม่งก็มาบวกข้างบน คู่กันหน่อย บวกด้วยกันหน่อย โอ้โห ดูดิ อุ๊ย เออ มา รู้เรื่อง บิ๊กวินนะ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาท โอเค อีกหนึ่งรอบ ขออีกรอบ อือหือ ดันมาข้างบนอย่างเดียว โอเค เข้าฟรีเกมนะคะ บวกกันมา เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทนะ เรามีกำไรกันอยู่ เจ็ดพัน แล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าเลิกแล้วกันนะคะทุกคนไม่ไปต่อนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ